สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาล่องเรือที่ ปากน้ำโจ้โล้นะครับ อำเภอบางคล้าจังหวัด ฉะเชิงเทรานะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ศาล พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับที่ ปากน้ำโจ้โล้นู่นก็เป็นวัดปากน้ำโจ้โล้นะครับ ผมว่าเพื่อนๆหลายท่านน่าจะเคยมาอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีปล่อยปลาเนาะ เดี๋ยวเราจะล่องเรือ ไปด้วยแล้วก็เอาปลาไปปล่อยด้วยนะครับ เรือของเราอยู่ตรงนี้นะครับนี่คุณลุงจะพาเราไปล่องเรือนะฮะ เราจะล่องเรือ เป็นวงกลมนะครับเป็นเกาะตรงนี้เป็นเกาะเนาะ เราจะล่องเป็นวงกลมลุงเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง
เสื้อชูชีพ
มีอยู่ในข้างในเรือเลย
ป่ะเดี๋ยวเราลงเรือกันแล้วกันครับ
หนูถ่ายรูปไปที่พร้อมกับไอ้นี่ วะถ่ายไง
นี่5 โมงจะครึ่งแล้วยังร้อนอยู่เลยครับ
แล้วยื่นโทรศัพท์คืนให้
ไปครับ นะครับตอนนี้เราลงเรือมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังจะร่องเรือ ชมธรรมชาตินะครับที่ปากน้ำโจ้โล้นะฮะ ก็บรรยากาศเรือเรา ลำเล็กๆนะฮะตอนนี้ก็ประมาณสัก5:30แล้ว ขอถอดหมวกหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวหมวกจะปลิว
ใส่ในกระเป๋าอยู่ไว้
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศสองข้างทาง เฮ้ยไม่ใช่สองข้างทางดิสองริมน้ำ นะข้างหน้าก็มีเรือใหญ่ ก็เราอยู่ลำหนึ่งนะครับ ที่เราล่องอยู่นี้เป็นแม่น้ำบางปะกงนะอยู่ที่อำเภอบางคล้าจังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ ใช้เวลาล่องประมาณสัก
ฝั่งขวามือนี่นะครับเป็นเกาะของชาวเขตร้อยไร่นะครับ
ครึ่งชั่วโมง
มีสวนป่าสวนมะพร้าว
อ๋อ
มีบ่อกุ้งบ่อปลาครับท้องนาก็เยอะ
ข้างในมีคนอยู่ไหมพี่
หลายไร่เป็นล้านเลย
มีคนอยู่ไหม
เป็นสองหมู่บ้านครับมีประชากร100 กว่าหลังคาเรือนนะครับ
สองหมู่บ้าน100 กว่าหลังคาเรือน พื้นที่ประมาณ 2,000 กว่าไร่
นะครับ ห้อยนะครับ
อ๋อกลางคืนมีหิ่งห้อย
แม่น้ำบางปะกงครับฝูงปลาอุดมสมบูรณ์มากเลยครับ
อ๋อ
บ้านยึดอาชีพหากุ้งหาปลากันเยอะเลยครับ
มันไม่มีสะพานข้ามไปที่เกาะใช่ไหมลุง
ปลายังไม่มีครับ
อ๋อแสดงว่าชาวบ้านก็ต้องใช้เรืออย่างเดียวแต่ว่ามีไฟฟ้า
ไฟฟ้ามีนะครับไฟฟ้าประปา
อ๋อใช่
ไฟฟ้าเป็นบ่อบาดาลครับ
อ๋อ โอ้มีคนอยู่ด้วยนะเกาะนี้ เขาเรียกเกาะอะไรลุง มีชื่อไหม
อ๋อชื่อเกาะรักใหญ่ครับ
เกาะลัดใหญ่
ใหญ่ครับ
อ๋อ โอ้ธรรมชาติเหลือเกิน เดี๋ยวเราจะไปปล่อยปลา มีปลาหมอ2 ถังแล้วก็ปลาดุก1 ถังนะครับแล้วก็จะไปให้อาหารปลา เดี๋ยวคุณลุงเขาจะบอกว่าจะให้ไปปล่อยตรงไหนเนาะ เราก็ล่องเรือไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศในการล่องเรือมาให้ชมเป็นระยะระยะนะ
เอาพวกนั่งเรือมาแวะ ตลาดนะครับกระจายหมดเลยเริ่มมันเลยครับ เรือไม่เก่ง
พี่อร่อยไหม
ตอนนี้เราก็ล่องมาได้ประมาณสัก10 นาทีแล้วนะครับ โอ้คลื่นเริ่มแรงครับ เพราะว่าแม่น้ำมันเริ่มมีลมมาปะทะแล้ว หลังคาสีน้ำเงินตรงโน้นคืออะไรไม่รู้นะ เหมือนเป็นท่าน้ำมีวัดหรือเปล่าครับไม่แน่ใจ หรือจะเป็นตลาดบางค้าครับ น่าจะเป็นตลาดบางค้าตรงนั้นนะ ตรงนู้นนะครับ
ตลาดน้ำบางคล้าครับ
อ๋อตลาดน้ำบางค้าคุณลุงบอกว่าตลาดน้ำบางค้า เกาะนี้ก็มีคนอยู่เหมือนกันเนาะ เดินทางต้องใช้เรืออย่างเดียวนะครับ เกาะลัดใหญ่ มีน้ำขึ้นน้ำลงนะฮะตามทะเลเลยอ่ะเพราะว่ามันก็ ไหลลงทะเลเนาะแม่น้ำบางปะกงอ่ะแต่ว่ามันก็ไกลเหมือนกันนะจากนี้ไปทะเลอ่ะ ไม่รู้ว่าน้ำกร่อยหรือน้ำจืดนั่นอยู่นี่ น่าจะออกกร่อยๆหรือเปล่า ผมมันก็ไกลเหมือนกันนะไกลจากทะเลมันจะน้ำกร่อยลงอยู่นี่น้ำกร่อยหรือน้ำจืดเนี่ย
ปล่อยหน่อยๆนะครับ
น้ำกร่อยหน่อยๆอ๋อ นี่ครับตลาดน้ำบางคล้า ด้านหลังตลาดนะครับ ตอนนี้ไม่มีคนขายแล้ว โอ้โหไม่มีใครมาล่องเรือมาเราเลยเนี่ย นี่ก็5:30แล้วนะ โอ้โห ลมเย็นสบายบรรยากาศสุดยอด เริ่มร้อนแล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> ตะกี้นี้เรือใหญ่ อยู่ข้างหน้าเราตั้งเยอะนะ ดูเหมือนเขาจะไปไวเหมือนกันนะ แต่ทำไปทำมา เราแซงเฉย แสดงว่าเราเร็วกว่า ตลาดน้ำบางคล้าครับป้ายเริ่มเทิมเลยนี่ มีหลังตลาด มีท่าเรือ โอ้นี่สายไฟฟ้าครับ เสาไฟฟ้า พาดผ่าน มีไฟใช้แน่นอนอย่างนี้ มาสองคนครับ นักท่องเที่ยวชาวไทยสองคน มานั่งตากแดดยามเย็น ล่องเรือ แถวอำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา เดี๋ยวดูตลาดหลังตลาดหลังตลาด ไม่รู้ว่าตอนหน้าน้ำนี่น้ำก็ท่วมไหมเนี่ย ดูแล้วน่าจะมีท่วมบ้างนะ ถ้าน้ำเยอะๆเนี่ย ชั้นแรกนี้น่าจะหายอ่ะ ตอนนี้เราถึง
ปล่อยตรงนี้เหรอคะลุง
หน้าวัดโพบางคล้าแล้วนะครับ วัดที่มีค้างคาวนอนอยู่บนต้นไม้เยอะๆเห็นไหมครับ
ปลายอดไม้นะครับ
เห็นค้างคาวไหมครับเพียบเลย โห น่าจะเป็นหลัก หลายร้อยตัวเผลอๆเป็นพันตัวนะถ้าทั่ววัดเนี่ย โอ้ยโคตรเยอะเลยอะ แล้วที่อื่นมันไม่นอนด้วยนะ มันนอนแต่ในวัดเนี่ย เดี๋ยวเรา
ปล่อยตรงนี้เหรอคะ
จะปล่อยปลาที่หน้าวัดนี้แล้วกันนะครับ เอามาหลังจากที่เราอธิษฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำเจ้าปลาหมอทั้งหลายทั้งปวงนี้ ปล่อยลงสู่แม่น้ำ บางประกงนะครับ ไปเลย จะมีปลาดุกตัวน้อยด้วย นี่ครับ ปล่อยลงแม่น้ำเรียบร้อย ตอนนี้เราอยู่หน้าวัดโพบางคล้านะครับวัดที่มีค้างคาวนอนอยู่ที่นี่เยอะมากเลยครับ อยู่กลางแม่น้ำบางปะกงเลยนะ เดี๋ยวไปเอาอาหารปลาตรงนู้นก่อน เราจะได้ให้อาหารปลาต่อครับ เอาหลังจากที่เราปล่อยปลาเรียบร้อยแล้วครับกลางแม่น้ำบางปะกงเราก็ เดินทางต่อครับยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ยังไม่รอบเกาะเลยครับ ไปกันต่อครับ โอ้บรรยากาศ เย็นสบายดีเหลือเกิน นี่ 5:40 แล้วนะ แดดยังไม่ เขาเรียกอะไร มันยังไม่หายไปเลยอ่ะ ดูดิตะวันยังอยู่นู่นเลยแต่ว่าแดดอ่อนๆนะครับก็ไม่ถึงกับร้อนมาก เดี๋ยวเราเดินทางต่อครับเพราะเราจะต้องทำให้รอบเกาะนี้ เอ้ยเราจะต้องเดินทางให้มันรอบเกาะนี้
เอ๊ะไปเดี๋ยวเขาปิวนะพ่อไปเขาเดี๋ยวปิว
ไม่ปิวไม่ปิว
ไม่ปิวปิว
โรงสี ศรีธัญกิจพาณิชย์
หลังขาวเป็นร้านอาหารพรุ่งนี้เป็นมหาครับ
โอ้โห ส่วนสีขาวนี่คือร้านอาหารนะครับ
วันนี้เปิดปะคะ
น่าจะเปิดอยู่มั้งวันอาทิตย์
พี่วันนี้เปิดไหม เปิดแล้ว เปิดไหมวันนี้
อยู่ครับ
อร่อยปะพี่
ไม่เห็นมีคนเลยวะ
ฮะ
แต่ผมว่ามันแพงนะครับ
มันแพง <laughs> ลุงบอกมันแพง เอามันแพงก็ไม่ต้องกินนะครับ นี่ก็น่าจะเป็น
ลุงอาหารปลาให้ตรงไหนคะ
นี่ก็น่าจะเป็นร้านอาหารเหมือนกัน
อาหารปลาให้ตรงไหนคะ
ไม่ให้วัดปากน้ำมันรู้ที่ไหนครับ ตรงนี้เป็นรีสอร์ทครับ
บูโอโซนอ๋อรีสอร์ทเหรอ อ๋อชื่อว่าบูโอโซนนะครับ ใหญ่เหมือนกันนะนี่ที่พักริมน้ำครับ ต่อไปก็จะมีแต่ป่าแล้ว ป่าชายเลน ก็ค่าเรือรอบเกาะนะครับ300 บาท มาอุดหนุนคนในท้องถิ่นกันได้ครับคุณลุงเขาก็ คิดไม่แพงอ่ะเนาะ ผมว่าน่าจะเกินครึ่งชั่วโมงอยู่นะเพราะตอนนี้เราก็ล่องมาประมาณสัก น่าจะ20 นาทีแล้วอะ ครึ่งทางหรือยังก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย โอ้ยนี่มีบ้านคนด้วยนะนี่ เราอยู่กันยังไงล่ะ ยุงน่าจะเยอะน่าดู ธรรมชาติดีเหลือเกินครับ อันนั้นก็น่าจะเป็นรีสอร์ทเหมือนกันหรือเปล่า หรือร้านอาหารก็ไม่รู้นะ หรืออาจจะเป็นคาเฟ่
ตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟครับ
อ๋อร้านกาแฟ คาเฟ่ครับคาเฟ่ แหมนั่งกินกาแฟถ่ายรูปชิลๆ เอาโบกไม้โบกมือให้เขาหน่อย โอ้โหบรรยากาศดีเหมือนกันเนี่ยดูดิ โอ้ป่าชายเลนอยู่นี่นี่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะ อ่ะเดินทางต่อครับ
จะเป็นหลวงพ่อโสธรเหรอ
ก็ไกลเหมือนกันนะกว่าจะไปถึงหลวงพ่อโสธรเนี่ย
ไกลไหมคะ
อันนี้ออกทะเลซ้ายมือเราออกทะเล ขวามือนี่คือเป็นคลองขุดแน่นอน พอขุดปุ๊บทำให้ตรงนี้มันเป็นเกาะไงครับ พอแม่น้ำมันจะโค้ง งอมาเจอตรงนี้เขาเลยขุดตรงนี้ อ๋อผมเดานะแต่ดูจาก Google Map มันเป็นอย่างนั้นน่ะ ตรงนี้มันเป็นเกาะไงขวามือเรา อันนี้ออกทะเลเลยนะครับออกทะเล อันนี้ก็ขึ้นไปนู่นนะ ไปปราจีนบุรีดูนะ กลายเป็นแม่น้ำปราจีนบุรี ก็ขึ้นไปกบิน ซึ่งแม่น้ำที่อยู่กบิน ตรงนั้นก็จะมีแม่น้ำพระปง กับแม่น้ำแควน้อยมารวมกันเป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับ ทำไมเราถึงรู้เพราะเราเป็นคนกบินคนปราจีนนี่เอง <laughs> โอ้ช่วงนี้ก็กว้างเหมือนกันนะ โอ้เขาน่าจะขุดเยอะเหมือนกันเนี่ย ขุดได้กว้างมากเลยครับ โอ้นี่เรือเร็วเรือเร็ว นี่น่าจะเป็น เหมือนเป็นท่าเรือ ของชาวบ้าน แล้วก็มีสันเขื่อนตรงนี้ เป็นพื้นที่ของชาวบ้านแล้ว ตอนนี้เราก็วนมาจนถึงหน้าวัดปากน้ำโจ้โล้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตรงที่เราขึ้นเรือก็คือตำแหน่งนู้นนะครับศาล พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับที่เรา เพิ่งไปสักการะท่านเมื่อสักครู่นี้นะเดี๋ยวเราจะกลับไปขึ้น บกที่นั่นนะครับขึ้นบกขึ้นฝั่ง ก็รอบเกาะพอดี จริงๆไม่ใช่ครึ่งชั่วโมงละ เราออกมาตอน 5:15 ตอนนี้ 6 โมงแล้ว45 นาที ประมาณ45 นาที ลุงก็ซิ่งเหมือนกันนะ แต่ถ้าแบบไปเอื่อยๆนี่น่าจะมีเกือบชั่วโมงอ่ะ โอ้ที่ศาลท่านนี่ดูข้างล่างรากฐานนี่อลังการมากเลยอ่ะ น่าจะอยู่ได้นานหลายสิบปีหลายร้อยปีเลยเนี่ย ผักตบชวา เห็นไกลๆนึกว่าอะไรโอ้ เตรียมตัวขึ้นฝั่งครับ
คุณเขาก็คิดไม่แพง
300ไม่แพง300นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิป นี้ไว้ ช่วงนี้แล้วกันครับเดี๋ยวขึ้นฝั่งแล้วก็มาอุดหนุนคุณลุงกันได้นะครับ อยู่ที่ศาลพระเจ้าตากสิน ที่ปากน้ำโจ้โล้นะครับ รอบเกาะ300 บาทเกือบชั่วโมงคุ้มมาก อ่ะโอเคครับสวัสดีครับ